อ่า วันนี้เราจะมาอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะลูกนะเพื่อไปฝากให้กับ ทุกท่านทุกคนที่รอฟังรายการวัฒนธรรมนำพาวิถีชีวิตของศูนย์ดนตรีกวีศิลป์โรงเรียนสืบศิลป์แผ่นดินล้านนานะคะเนาะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะลูก
วันที่สาม
สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยน สี่
ค่ะครูก็ได้เดินทางมาวันนี้เป็นคิวของโรงเรียน ชัยพฤกษ์ใช่ไหมลูกเป็นเขตภาคเอ้ยเป็นภาคเช้าใช่ไหมเป็นเขตอำเภอเวียงชัยนะคะเนาะอ้าวเรามาเรียนเพลงหมู่เฮาเจ้าเหนือลูกนะท่องโน้ตสักสามรอบก่อนลงมือปฏิบัตินะคะอ้าวพร้อมกันลูกสามสี่ไป
พึก มีซอนมีซอนลาโด ลาซอนโด ลา ซอนมีเรมีซอน มีเรโด เรมีเรซอนมี ซอนมีเรโด เรมีเรซอนมีซอนลาซอนมีซอนมีเรมีเรโดเรโด โดเรมีซอนมีเรโดเรมี โดเรมี ซอนลาซอนมีซอน มีซอนลา โดลาซอนมี ลาซอนมีเรมีเรมีลาโดเร มีซอนลาซอนมีเรมีเรโดลาโดลาโดซอนลาโด
อีกรอบหนึ่งลูก
มีซอนมีซอนลาโด ลาซอนโดลา ซอนมีเรมีซอน มีเรโด เรมีเรซอนมี ซอนมีเรโด เรมีเรซอนมีซอนลาซอนมีซอนมีเรมีเรโดเรโด โดเรมีซอนมีเรโดเรมี โดเรมี ซอนลาซอนมีซอน มีซอนลา โดลาซอนมีลาซอนมีเรมีเรมีลาโดเร มีซอนลาซอนมีเร
จบนะลูก
มีเรโด ลาโดลาโดซอนลาโด